ก่อนละกันวันนี้ให้เกียรติเวทีวันนี้มาร่วมเป็นกรรมการเนาะจริงๆกับการตัดสินในเวทีสาวทรานจริงๆเรามีวิธีการเลือกผู้ชนะยังไงไหมคะหรือว่าได้ติดตามเวทีนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ก็คือหลักๆเลยนะฮะ อยากได้น้องคนที่แขน แขนไม่มีอ่ะ
อุ้มบุญอุ้มบุญ
ใช่ชอบมากและอยากมาให้กำลังใจค่ะ
ค่ะวันนี้ก็เลยมาเป็นกรรมการให้กับเวทีนี้เลย
เพราะว่าต้องยอมรับว่าน้องคนนี้เก่งมากเลยนะ
ใช่ มีความสามารถ
คือได้ติดตาม
พอเราเห็นแล้วก็ชวน
story ของเขาหรือว่าเห็นในโซ
มาก
ใช่
เชียลอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะ
นะคะก็เดี๋ยววันนี้รอดูว่าใครจะมงแล้วกันเนาะ
ได้ค่ะ
แต่วันนี้แต่งแต่งตัวเต็มยศเลยนะแม่
อ่ะ
เต็มยศค่ะวัน
มงด้วย
มาในฐานะมิส
นี้ อันนี้รองอันดับสองและรองอันดับหนึ่งมิสทิฟฟานี่
ค่ะ
ส่วนนาก็คือเป็นมิสไทย
มิส
เอ ซี ดี ซี ปี สองพันยี่สิบ
ค่ะอ่ะอัปเดตหน้านิดนึงดีกว่าเนาะตอนนี้เป็นไงบ้างคะหลัง
ค่ะ หนองไหลค่ะเนี่ย ถ้าเปิดมาปุ๊บหนองก็ไหลเลยค่ะ
มีอาการติดเชื้อ
ติดเชื้อค่ะ เพราะว่าอันนี้ติดเชื้อไม่ใช่จะติดจากดีอาร์คลินิกนะฮะ
ค่ะ
อ่า
บอกก่อนว่าแอนนาเนี่ยนะฮะใช้เป็นมีดโกนที่เป็นมีดโกนที่เป็นสนิม
ค่ะ
อืม
แล้วโกนระบาด แล้วปรากฏว่าสนิมอ่ะมันก็เข้าไปในใน
อ่า
ในแผล
หน้า ในแผล แล้วคราวนี้ค่ะก่อนหน้านั้นน่ะเรามีการแก้คาง แล้วซึ่งคุณหมอก็บอกเราว่าให้ระวังเรื่องแผลให้ดีว่า
ค่ะ
อืม
อย่าติดเชื้อ คราวนี้พอบีบมาหนองก็ไหลเยอะมาก
อ่า ทีนี้เราจะต้องทำยังไงคะ
วันนั้นที่ผ่าตัดที่นักข่าวไปเยอะคือไม่ได้ทำนะฮะที่คาง
ค่ะ
ใช่
เพราะว่าหมอบอกว่าหนองมันออกมาเยอะมากๆค่ะ
มันเป็นการติดเชื้อไม่สามารถที่จะทำได้
ก็ต้อง ก็ต้องรอทำอีกรอบหนึ่ง
ใช
ต้องรอ่ทำใหม่ค่ะ
แต่วันนั้นที่ทำคือได้ทำอะไรบ้างอะคะ
ตัดแค่ข้างบนค่ะ แต่ว่ากรามไม่ได้ตัดค่ะ แล้วก็คางก็ยังไม่ได้ทำเพราะว่าติดหนอง
แต่ที่แต่จริงๆเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงของหน้าตัวเองไหมคะว่าสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
สวยขึ้นค่ะ
เออ
เออเอองง
เออสวยขึ้นสวยขึ้น
สวยขึ้นค่ะ สวยขึ้นค่ะ เดียทำให้สวยขึ้นค่ะ
คือหน้าเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเลยเหรอ
หน้าเปลี่ยนเลยสมมติถ้ามายุบเนี่ยหน้าเปลี่ยนแน่นอน
เด็กขึ้นอาจ
ขอบคุณค่ะ
เออดูหน้าเด็กขึ
จะมองอาอาจจะมองว่าเด็กขึ้นเพราะว่าที่
้นเออ
ใช่ค่ะ
The Art Clinic นะคะเขาเรียกว่ามีการลดหน้าผาก
ค่ะ
ใช่
ใช่แล้วก็เป็นการเขาเรียกว่าเป็นการเสริมหน้าผากให้ดูแบบเป็นผู้หญิงมากขึ้นดู
ค่ะ
วันนี้อาจจะมงกุฎใหญ่ด้วยเลยดูหน้าเล็กลง
ละมุนมากขึ้น อ่า
แต่จริงๆแล้วหน้าใหญ่มากค่ะ
นานไหมคะไม่ได้จับมงมาใส่หลายปีแล้ว
คือวันนี้ก็อยากให้กำลังใจตัวเองอ่ะ เพราะว่าหลายวันนี้ก็เมื่อวานเมื่อวานก็ร้องไห้นะ
ค่ะ
อืม
เมื่อวานก็อยากตายอีกแล้วนะ
อ่า
เมื่อวานก็มีความรู้สึกว่าแบบว่าอยากโดดตึกอีกแล้ว อยากโดดสะพานอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
เมื่อวานแล้วก็อยู่กับนางถึงประมาณแบบตีสามตีสี่เลยนะที่อยู่กับนางอ่ะเพราะว่าเมื่อวานก็แบบนางก็ใจหายแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานอะไรเงี้ย
เมื่อวานเกิดอะไรขึ้นนะพี่แอนนาเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงฮะ เดี๋ยวขอดู
ไม่ไม่
อ่ะแป๊บนึงสัมภาษณ์อยู่ก็เลยไม่สามารถเปิดภาพได้
ค่ะ
อืม
อ่ะโอเคอย่างนี้แล้วกันเข้าเรื่องเลยเนาะจากสิ่งที่เราโพสต์เมื่อวานในแฟนเพจของแอนนามันเกิดอะไรขึ้นยังไงบ้างคะแอนนา
เมื่อวานก็ช่วงประมาณสามทุ่มค่ะ
สองทุ่มประมาณสองถึงสามทุ่มที่เราไลฟ์สดอยู่
ก็เอาง่ายๆเลยลูกค้าตามมาทวงหนี้เพราะว่าเรา
ค่ะ
อืม
นัดโอนเอาไว้ แล้วก็เรายังไม่ได้โอนตามที่ตอนตอนสามทุ่มไม่ได้โอน เขาก็เลยมาตามที่บ้าน แล้วคราวนี้เรามีลูกมีอะไรอย่างเงี้ย คือก็ตกใจกันหมดทั้งบ้านเลยว่าแบบเพราะว่าเขาก็กดกิ่งรัวๆค่ะ แล้วก็เข้ามาบริเวณรั้วบ้าน แล้วก็คุณแอนนาคะยังไม่ได้โอนให้เลยนะคะอะไรประมาณเนี้ย
ทำไมเขารู้จากบ้านเราหรือว่ายังไงคะ
คือกลายเป็นว่าบ้านเราตอนนี้เป็นเหมือนเหมือนเหมือนแบบใครก็รู้จักแต่จริงๆแล้วนา welcome นะถ้าลูกหนี้ไอ้เจ้าหนี้จะมาแต่ว่าขอแค่ว่าหลังหกโมงเย็นอย่าเพิ่งมา
โดยนัด อืม
เพราะว่าเราทำงานหลังหกโมงเย็นนะแม่เนาะ
ใช่ อย่างเมื่อวานนี้เขาต้องบอกว่าเมื่อวานเนี้ยไว้กับแอนนาได้ไลฟ์สดกันอยู่ ได้ไลฟ์สดเขาเรียกว่าขายของตามปกติของเราประมาณเอาง่ายๆเมื่อวานนะเริ่มสตาร์ทประมาณทุ่มถึงสองทุ่ม และหลังจากนั้นประมาณสักน่าจะประมาณสองทุ่มครึ่งเกือบสามทุ่ม มีเสียงกดออดก่อน ติ้งหนึ่งอ่ะเรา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 ก็ขายของอยู่เราก็เบรก เอ๊ะใคร เรานัดไหมเพราะว่าเธอแอนนานัดเนี่ยจะนัดประมาณช่วงเย็นๆ แล้วทีก็กดรัวตึ้งหนึ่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 งเราเราเราก็บอกเฮ้ยไม่กดรัวเลยขนาดนี้อ่ะแล้วเด็กก็บอกว่ากิ่งเสียไหมกิ่งเสียไหมแล้วก็จะมีเสียงตะโกนแว่วเข้ามาว่าแอนนาแอนนาเสียงอยู่บริเวณหน้าบ้านอะไรเงี้ย อืมแล้วก็อย่างที่บอกว่าที่บ้านมีเด็กด้วยแล้วมันมันสองทุ่มครึ่งแล้วสามทุ่มอะไรเงี้ย
ก็ช็อก บอกตรงๆว่าช็อกช็อกนิดนึงแต่ว่า
อืม
เราโอเคกับทุกคนเพราะว่า เราเป็นฝ่ายผิดเราเป็นคนทำหนี้สินนี้ขึ้นมา
อืม อืมจริง
ลูกหนี้หลายคนเดือดร้อนเพราะเรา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 รู้ตรงนี้เราเราเข้าใจเลยแต่ดังนั้นเนี่ยเราจะไปร้องขออะไรมากก็คงไม่ได้แต่แค่ว่าเราขอสเปซว่า
อืม
ถ้ามันเป็นช่วงหลังหกโมงเย็นเป็นต้นไปแล้วอะไรขอให้เราได้ทำงานหรือให้เราได้นอนก็ยังดี
พอเขามากดกิ่งแล้วเราทำยังไงต่อพี่แอนนา
ก็ไปรับไปรับรับ
ก็หยุดไลฟ์
ต้อนรับต้อนรับปกติค่ะดีค่ะเขาก็คุยดีปกติแต่เพียงแค่ว่าหลังจากนี้เราอาจจะขอว่าถ้าใครจะทวงหนี้เราอะไรเงี้ยเราขอแบบหลังหกโมงเย็นอย่ามาทวงที่บ้านเนาะไปทวงที่ไหนก็ได้ได้หมดเลยคือมาบ้านได้แต่ว่าขอเป็น
ก่อนหกโมง
สักสักเที่ยงถึงหกโมงเย็นอย่างนี้ดีกว่า
อืม
เหตุการณ์ครั้งนี้มันทำให้เราแบบ มันกลับมาในความคิดเดิมๆที่อยากบอกเมื่อสักครู่นี้ว่าเฮ้ยอยากจะตายอีกรอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะเหตุการณ์ครั้งนี้เลยใช่ไหมคะ
จะฆ่าตัวตายอีกแล้ว
มันมันมันไม่ใช่ลูกหนี้ไม่ใช่เจ้าหนี้ทวงหนี้เรารอบหนึ่งแล้วเราอยากตายรอบหนึ่งนะแต่เมื่อวานเนี้ยมันคือเรารู้สึกว่าแบบ
อืม
รับซ้ายรับขวารับซ้ายรับขวาพอรับมากๆเข้ามันเหมือนคนเจอปัญหาแล้วจี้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 แล้วแบบรู้สึกว่าแบบ เราต้องทำยังไงอ่ะเราถึงจะแบบหลุดพ้นแล้วทำยังไงต้องต้องต้องปิดสวิตช์ตัวเองหรอหรือว่าต้องทำไงต่ออะไรอย่างเงี้ย
คิดว่า
มันก็มีความดาวนิดนึง
คิดว่าอ่าปัญหาเหล่านี้ค่ะคือจริงๆมันเป็นการบุกรุกเราไหมหรือว่าเราจะมีการ เอาผิดเขาไปถึงแม้เขาจะเป็นเจ้าหนี้ก็จริงแต่เขาบุกถึงหน้าบ้าน
แอนนาขอเป็นเคสนี้เป็นเคสสุดท้ายที่จะเข้ามาในบ้านแอนนาได้หลังจากหกโมงเย็น แต่ถ้าเคสต่อไปถ้าใครมาบ้านอันเนี้ยแอนนาบอกก่อนนะว่าแอนนาจะขออนุญาต เป็นเป็นแบบ ลงลงแจ้งความแล้วกันถ้าเกิดใครมาในเวลากลางคืนแล้วก็เข้ามาในบ้าน
อืม
ควรให้กรอบของเราหน่อยถูกไหมคะ
ให้พื้นที่ได้ได้
ให้
ให้พื้นที่ของเราหน่อย
ไม่
ได้ได้ทำงานได้พักได้แบบมีมีความเป็นส่วนตัวมีสเปซความส่วนตัวเพราะว่า
คือ
ค่ะ
อย่างที่บอกว่าเราอยู่บ้านก็จริงอย่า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 งพี่ไว้ไงพี่ไว้ก็ช่วยแอนนามช่วยขายของแอนนามาสองเดือนแล้ว
ใช่
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าสองเดือนเนี้ยก็ต้องบอกแอนนาว่าเราอะ
เจอตลอด
เจอแอนนาต้องอยู่กับแอนนาตลอดเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราไม่อยู่อะแอนนาจะชอบคิดแบบคิดอะไรแบบแผลงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วอย่างที่บอกว่าเราอะเข้ามาช่วยแอนนาด้วยใจ อืม
ค่ะ
อย่างพี่ไว้เองเนี่ยเหมือนเหมือนเขาก็ไม่ได้เงินค่าทำงาน
ใช่
เขาก็ดีกับเรา เขาก็ทำงานเขาก็มาช่วย เมื่อวานนั่งๆอยู่เขาก็ตกใจ เอาจริงๆนะ ลูกน้องแอนนาเริ่มหายทีละคนสองคน ประเด็นแรกเลยเนาะ เราจ่ายเงินเดือนเขาไม่ตรง
อันนี้ใช่
เพราะว่าเราบอกเขามาแล้วว่าเงินเดือนเราขอผ่อนจ่ายนะ เมื่อก่อนเนี่ยเราให้เดือนหนึ่งอ่ะสามหมื่นได้
อืม
สองหมื่นได้ พิเศษได้ ค่านู่นค่านี้เราให้เบิกหมด แต่ปัจจุบันเราอาจจะไม่ได้ให้เบิกทุกอย่างอะไรเงี้ย แล้วเราก็ขอความแบบช่วยเหลือ ซึ่งลูกน้องก็โอเค แต่พอมาเจอเคสแบบ หนักๆอ่ะ เคสทวงหนักๆ ก็ก็ก็จุก แต่ลูกค้าอาณาจะบอกว่าอาณาขอขอบคุณลูกค้าหลายๆคนที่ เข้าใจ ให้เวลาให้โอกาสอย่างคุณบีกู๊ดอย่างเงี้ย
อืม
อย่างอย่างพี่หลายๆคนที่นาเอ่ยชื่อออกมาได้อย่าง หลายๆคนก็คือช่วยอย่างเพจคุณเท้าอย่างเงี้ย ดูเหมือนว่าเขาจะทุบเราเขาจะแบบ ทุบเราอะหาหน้าสื่อแต่หลังบ้านอะเขาจัดระเบียบให้เราอย่างดีเลยนะว่าแบบว่าคุณต้องจ่ายคนนี้ก่อน คุณต้องจ่ายอย่างนี้นะคุณต้องทำแบบนี้นะ
อืมใช่จัดระเบียบ
คือก็ดีกับเราดีดีเหมือนญาติเลยอะค่ะ
เอออย่างล่าสุด ก็คือเพจดังนั่นแหละ ก็เหมือนออกมาโพสต์
เขาก็ออกมาแฉ
แฉเราอีกแล้วอะไรเงี้ย
ว่าแอนนาทำไมไม่เลิกโกงสักทีอะไรอย่างเงี้ย
เอออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราไม่ได้โกงใครแล้วนะแต่หลังจากหลังจากที่มีมีคดีมีประเด็นน่ะ ใครมันจะมาให้เราโกงอีกอะคุณพี่ อย่าว่าแต่โกงเลย จะยืมเงินใครสักห้าร้อยวันนี้ยังยากเลยนะคุณพี่ ยากนะเป็นเรื่องยากนะ
ก็ยืนยันว่าเราไม่ได้โกงอย่างที่เขาแฉเรา
ถามว่าโกงไหม ไอ้เรื่องโกงไม่โกงเนี่ยเราว่ามันมันมันต้องไปรอในชั้นศาล เพราะว่าเราก็บอกแล้วว่าเราขายของ
อืม
นะฮะแล้วเราก็ไม่ได้ส่งของ ถ้าเราโกงคือเราไม่ส่งของเราก็เชิดเลยไม่สนใจ แต่วันนี้เรายังแก้ไขปัญหานี้อยู่เรายังวิ่งหาเงินเพื่อจะเอาเงินมาให้ลูกค้า ดังนั้นคำว่าโกงมันยังไม่เกิดขึ้น แต่คำว่าผิดสัญญาซื้อขายอ่ะมันเกิดขึ้นแล้ว
อ่ะใช่
แปลว่าในในส่วนของเพจดังที่ออกมาโพสต์ข้อความดังกล่าวเราก็ได้มีการคุยกับเขาในพื้นที่สเปซของเขาที่เขาลงแล้วถูกไหมคะ
คือเขาอยู่ข้างผู้เสียหาย อันนี้เราต้องยอมรับว่าเขาเป็นเพจที่เพจที่ทำขึ้นมาเพื่ออยู่ข้างผู้เสียหายอยู่แล้ว แต่เขาก็เข้ามาไกล่เกลี่ยกับเรา เพราะว่าเขาคุยกับเราได้มากที่สุด ถามว่าทำไมเขาคุยกับเราได้ เพราะว่าเวลาเขาเขาด่าเราเขาวีนเราเขามีช่องทางออกให้เรา อย่างเช่นแอนนาผิดนะที่ไปคุยกับลูกค้ากลุ่มเดียว แล้วลูกค้าอีกกลุ่มนึงแอนนาไม่คุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมาเตือนตลอดว่าแอนนาต้องให้ความเป็นธรรมกับลูกค้าทุกฝ่าย
อืม
แปลว่าหลังจากนี้ก็ต้องรอแก้ไขในบางส่วนในสิ่งที่เขาโพสต์ถึงเรื่องราวของเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ คือตอนนี้ทำอะไรก็เป็นเป็นดราม่าหมดเลยนะ ขนาดเมื่อวานนี้เอาของของพิมรี่พายมาขายอะสมัยที่เรามีตังค์ใช่ปะเราเอาตังค์อะไปซื้อของพิมรี่พาย ในราคาเจ็ดร้อยห้าสิบ
ประมาณเจ็ดร้อยอืม
แต่วันนี้เราต้องการขายเพื่อจะเอาเงินคืนอะเราขายร้อยเก้าเก้ายังเป็นดราม่าเลยว่า ฮะ เอาของปลอมมาขายหรอ ฮะ ไป co กับพิมรี่พายเอาของมาขายแบบราคาแบบอย่างนี้หรอ หรือของปลอมหรือเปล่า ของไม่ได้มาตรฐานหรือเปล่า ซึ่งแอนนากับพิมรี่พายไม่ได้รู้จักกัน ไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัว ดังนั้นคือวันนี้เราขายอย่างสครับทาหน้า
เหลือสิบบาทจากห้าร้อยเก้าสิบ
สิบบาท สิบบาท ค่าหลอดยังไม่ได้เลย
อืม
แต่เราก็ขาย
ได้
แต่มันก็กลายเป็นดราม่า คือทุกวันนี้กลายเป็นว่าทำอะไรก็กลายเป็นดราม่าไปหมด
แปลว่าสุดท้ายจริงๆแอนนาก็อยากจะบอกอะไรกับเหล่าบรรดาเจ้าหนี้ดีกว่าเนาะเพราะว่าอยากให้เขาเข้าใจแล้วให้สเปซกับเราในหลังจากนี้
อยากบอกเจ้าหนี้ว่าตอนนี้แอดมินไม่มีไม่มีเงินจ้าง และเหลือแค่แค่คนสองคนแล้ว แล้วก็ ให้เวลาแอนนาหน่อยเพราะว่าแอนนาทำคนเดียว ทำคนเดียวแล้วก็มีแอดมินประมาณสองคนที่ช่วยตอบ แต่ว่าเขาไม่มีอำนาจในการตัดสินใจ ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ไวมากนัก แต่ว่าเราก็จะพยายามทำตามกรอบให้มันเร็วที่สุดดีที่สุด แล้วหลายคนก็คิดว่าไม่กล้าจ้างงานทุกวันนี้ลูกค้ามา cancel งานเพราะว่ากลัวติดคุก กลัวว่าจ้างๆไปอยู่ดีแอนนาติดคุกแล้วถึงเวลาเนี่ยจะตามไม่ได้ คือตรงนี้แอนนาบอกตรงนะว่ากระบวนการกฎหมายแอนนา clearing แล้วในฝ่ายของตำรวจเนี่ย
อืม
คือเราก็ไปเคลียร์ตัวเองแล้ว ดังนั้นเนี่ยกว่าที่ตำรวจจะส่งฟ้องอัยการส่งฟ้องศาลเนี่ยมันก็มีระยะเวลาของมันเป็นปีสองปี ดังนั้นช่วงนี้ลูกค้าจ้างงานได้ปกตินะฮะยังไม่ติดคุกค่ะ ยังไม่สะดวกติด แล้วก็ในระหว่างนี้ปีสองปี ก็จะหาเงินไปคืนลูกค้าให้หมดให้ครบ ดังนั้นเนี่ยก็มาดูกันว่านาจะคืนครบหรือไม่ครบ เพราะนาก็จะทำจะทำออกมาเป็นเรียลลิตี้ด้วยว่า
แล้ว
แอนนาจะหาเงินยังไงในการคืน เพราะว่าแอนนาคิดว่าทุกวันนี้คนไทยก็เป็นหนี้เยอะ ดังนั้นถ้าเรียลลิตี้เราอะสามารถทำให้คนหลายๆคนน่ะรู้วิธีการหาเงิน รู้ช่องทางการหาเงินในโลกออนไลน์ แล้วใช้หนี้คนได้อะแอนนาว่าคนไทยหลายคนก็น่าจะ มองเราเป็น case study แล้วก็เป็นตัวอย่างได้ค่ะ
แล้วการขายของตอนนี้ยอดมันเป็นยังไงบ้างคะพี่แอนนา
วันนี้โชคดีมากได้สี่แสนกว่าบาทค่ะ แต่ว่าเงินน่ะ
ก็
เงินใน TikTok อ่ะ
มันจะออกช้า
มันจะออกประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า วันประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วก็จะออกเป็นรอบๆ ก็คือประมาณถ้าเกิดหลังเที่ยงคืนอย่างเงี้ยมันก็จะตัดอีกเป็นอีกรอบหนึ่งเลย ส่วนไอ้เรื่องรายได้เงี้ยก็ต้องยอมรับว่าหนึ่งสินค้าตอนเนี้ยแอนนาเอามาเทใช่มันไม่
มันไม่ stable
stable แล้วสินค้าตอนเนี้ยอย่างที่ไว้ขายอยู่อ่ะมันหมดเกือบเกือบทุกอย่างในโกดังที่แอนนามีอยู่ที่มันพอจะทำเป็นเงินได้อ่ะ
ไม่มีจะขายแล้ว
อืม
ก็เลยไปเอาของที่มันแบบอย่างของพิมรี่พายอย่าง
ไม่ใช่แบรนด์ของเราด้วยซ้ำ
ของพิมรี่พายเมื่อวานเนี้ยที่เอามาขายเนี่ยก็คือก็โชคดีที่ว่าพิมรี่พายเองเขาก็ยังไม่ออกมาด่า
อืม
ก็ยังรู้สึกขอบคุณมากที่แล้วก็เขาคงไม่ออกมาด่าแน่ๆแล้วล่ะ ใช่ไหม ก็คือหลายๆแบรนด์ที่เราสต็อกสินค้าไว้อะเพราะว่าตอนที่เรามีตังค์ใช่ไหมเราก็ตังค์เนี่ยไปซื้อสินค้าหลายๆแบรนด์มาดูลองสูตรแล้วก็ลองแจก
อืม
test หลายๆสูตรว่าแบรนด์ในประเทศไทยมีแบรนด์ไหนบ้างใช้ดีเราก็ออกมาขายเทขายเทขาย คนก็งงว่าทำไมขายถูกกว่าแบรนด์นั้นแบรนด์นี้ก็ซึ่งบางคนก็มองว่าขายตัดราคาแต่จริงๆแล้วเปล่าเรามีของอยู่แค่จำนวนเท่านั้นหมดก็คือหมดไม่ได้ทำต่อเพราะว่าเราไม่ใช่เจ้าของแบรนด์น่ะนะฮะ
แสดงว่าข่าวก็คือไม่ได้กระทบกับการขายของออนไลน์ของเราเลย
จริง
คือความที่แพลตฟอร์มออนไลน์มันจะอย่าง TikTok เนี่ยเขาจะบอกว่าต้องขายของแล้วส่งของถึงมือลูกค้าแล้วอีกสิบ
ใช่
สิบกว่าวันเงินถึงจะเข้าเรา คนก็กล้าซื้อปกติค่ะ
ๆจริงๆอยากจะบอกอะไรกับชาวโซเชียลที่เขายังไม่ได้เข้าใจเราแล้วก็พยายามเสพข่าวในสิ่งที่มัน
ชาวโซเชียลไม่เท่าไหร่นะแอนนาแค่รู้สึกว่าเพื่อนดาราบางคนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนดาราหลายคนเลยแล้วกันก็เลือกที่จะไม่ไม่ไม่มาหาเลยไม่
ตรงกัน
มันเฟดตัวออกไปใช่ไหมคะ
มาหาที่บ้าน เฟดตัวออกโทรไปไม่รับอะไรอย่างเงี้ยเราก็เข้าใจได้ซึ่งขอบคุณเหตุการณ์นี้ที่ทำให้เรารู้ว่ามีใครบ้างอ่ะมีโมมีนามีฮิปโปมีพี่วายพี่ไวเนี่ยต้องยิ่งขอบคุณเลยเพราะว่าไม่ไปไหนเลยมาหมวยซอฮอตอย่างเงี้ยก็มาหาตลอดนะฮะดังนั้นก็คือขอบคุณเหตุการณ์นี้ที่มันสะท้อนให้เราเห็นว่าใครบ้างที่เป็นเพื่อนเราใครที่อยู่กับเราในวันที่เรากำลังถือน้ำกรดอ่ะเราพร้อมจะหกใส่น้ำน้ำกรดเนี้ยมันพร้อมจะหกใส่ทุกคนน่ะแต่คนก็ยังเดินมาบอกร้อนไหมมาช่วยถือมันมีคนแบบนี้ไม่เยอะอะค่ะแต่เราก็ยังมีอยู่เราก็ยังโชคดี
พอเราเจอเหตุการณ์แบบนี้เราท้อไหมคะพี่แอนนา
ท้อค่ะ
แล้วอย่างที่บอกว่าหลายครั้งถ้าเกิดว่าใครใครได้ดูอยู่อะไรอย่างเงี้ยหรือเกิดใครใครได้ติดตามนะทุกครั้งเลยที่แบบว่าทุกครั้งที่ขายของอ่ะพี่ไว้อะตอนเนี้ยทุกเนี้ยแทบจะเป็น main ของของแอนนาแล้วแล้วเมื่อไหร่ที่แอนนาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา
แล้วถ้าเริ่มจิกตัวเองเนี่ยเริ่มเริ่มหยิกตัวเองเนี้ย
ใช่แอนนาแอนแอนนาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วอย่างเงี้ย
เริ่มรู้ละอาการไม่ปกติ
คือตอนนั้น ใช่จิตเริ่มตกแล้วตอนนั้นก็คือแอนนาก็จะอะไรให้แอนนา fade ออกไปแล้วเราจะพยายามขายในสิ่งที่เราขายได้เพราะว่าสิ่งที่เราถนัดที่สุดเราอาจจะเอาเราอาจจะไม่ถนัดปลอบเขาแต่สิ่งที่เราถนัดก็คือเป็นการขายของฉะนั้นสิ่งที่เราจะพอช่วยเหลือเขาได้อะก็คือเป็นการหาเงินเพื่อมาชดใช้กับลูกหนี้ต่างๆเพราะทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นในในโซเชียลในแพลตฟอร์มต่างๆก็ยังมีคนด่าแม้แต่ขนาดขนาดตอนที่ไลฟ์อยู่อะก็ด่าจนถึงขนาดบอกว่าแอนนาไม่ต้องด่าเออไม่ต้องไม่
แต่เราเข้าใจลูกหนี้นะลูกหนี้ด่าได้แต่คนอื่นน่ะ
อืม
ขอพื้นที่เราเหอะคือแค่เราโดนลูกหนี้ด่าก็เยอะแล้วอย่าอย่าอย่ามาด่าตามกันเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างเมื่อวานเนี้ยเราโพสต์เรื่องเกี่ยวกับสามทุ่มเราโดนด่า
อืม
เราโดนทวงหนี้หน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยคนก็บอกว่า
ก็ไปติดหนี้เขา
ก็มันก็ มันก็เป็นสิทธิ์ที่เขาจะควรมาทวงไหมล่ะ
อืม
ใช่มันเป็นสิทธิ์ที่เขาโดนทวงจะมาทวงแต่ว่าเราแค่ขอว่าเคสต่อไปอ่ะเราขอแค่ว่า
กลางวันได้ไหม
ถ้าหลังหกโมงเย็นน่ะ
อืม
เราเราเจอกันอีกวันได้ไหมเที่ยงเป็นต้นไปเราก็เจอวันนี้นางก็ไปพัทยามานะไปไปไปหาลูกค้ามาไปเคลียร์ว่าของใครเท่าไหร่ต้องจ่ายยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็แปลว่าตอนนี้ก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดคือกำลังใจเราฮีลใจตัวเองยังไงบ้างคะนา
ไม่ทำอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าเมื่อวานก็ยังร้องไห้อยากตายอยู่เลย
ตอนนี้ก็ให้ทุกคนร่วมส่งกำลังใจแล้วกันเนาะเพราะว่า
คือมันต้องพูดเลยทุกวันนี้ใช้ชีวิตแบบวันต่อวันแต่ว่าวางแผนทุกวันว่าพรุ่งนี้จะขายของอะไรจะหาเงินยังไงและจะอยู่ยังไงให้รอด เราเข้าใจเลยนะว่าคนที่เป็นหนี้มันเป็นยังไง
แล้วเรายังกินยาซึมเศร้า ต่อเนื่องไหมคะ
อ๋อตอนนี้ไม่ละ
หยุดเองเหรอคะ
หันมากินยาแก้ไอแทน
พูดไปเรื่อย
<laughs> เอาเรื่องจริงเลย
พูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อย
แต่มันก็ช่วยเบาเรื่องยาซึมเศร้าเราได้เยอะ
เอาจริงๆตอนนั้นที่มีการให้สัมภาษณ์แล้วบอกอยากเจอจิตแพทย์มีจิตแพทย์เข้ามา
พบอยู่
ยัง
หรือใครแนะนำ
แอนแอนนาพบอยู่ตอนนั้นแอนนาพบอยู่นะคะแล้วก็
ยังไม่ได้ไปคุยเป็นเรื่องเป็นราวแต่ว่าตอนนี้มีพี่โกโก้
ใช่
ค่ะ
พี่โกโก้โกกรแกบอกว่าถ้ามีอะไรอยากคุยอยากระบายอ่ะ
ใช่แกจะส่งข้อความมาบอกว่าเออถ้าแอนนาบอกว่าเดี๋ยวโทรคุยแอนนาได้ไหมเพราะพี่พี่โก้เนี่ยจะอยู่ในโครงการธนาคาร
อ๋อ
ธนาคารเป็นโครงการของเขาอะซึ่งบอกเลยว่าก็อย่างน้อยคืออย่างน้อยคือเรามีประสบการณ์พี่โก้เนี่ยเขาเป็นคนที่แบบอยู่ในที่บำบัดอย่างน้อยคือเขาจะเข้าใจได้มากว่าคนอย่างแอนนาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าซึมเศร้าเอยเป็นท้อเป็นอะไรนู่นเนี่ยจะต้องการกำลังใจต้องการฮิลยังไงเนาะ
ค่ะ
อย่างนั้นนิสาก็โทรติดอยู่ ก็ไม่เท
เอ
ค่ะ
แต่บางคนก็โทรไม่ติดเลยนะ
อ
อย่างฟิล์มโทรติดนะอย่าอย่าไปพูดถึงฟิล์มนะ
<laughs> อืม
เดี๋ยวบางคนบอกว่าแล้วฟิล์มยังไงฟิล์มผ่าตัดสมองนะฮะโทรติดคุยปกตินะฮะ
อืม
อย่างอย่างเรื่องพุดเดิ้ลอย่างเงี้ยก็คือ พุดเดิ้ลเราก็ยังรักกันดีเหมือนเดิมปกติเพราะว่าก่อนหน้านี้บางคนบอกว่าพุดเดิ้ลเทบ้างพุดเดิ้ลไม่มาหาแอนนาบ้างพุดเดิ้ลอยู่บ้านเดียวกับแอนนานะฮะไม่เทไปไหนอยู่ปกติ
อยู่ตลอดนะ
ก็คือไม่ได้ทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย
มีไม่เข้าใจบ้าง
อาจจะงอนเขาอาจจะงอน
มีไม่เข้าใจบ้างว่าทำไมแอนนาใช้เวลาแอนนาต้องการเอาเวลาอะไรนักหนา ทำไมแอนนาไม่คุยกับลูกค้าทำไมแอนนาไม่รับหน้าบ้างแอนนาให้พุดเดิ้ลรับคนเดียวไม่ไหวนะพุดเดิ้ลก็รับไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเอาจริงๆนะบางคนน่ะโทรไปทวงกับพี่ไวอ่ะ ซึ่งพี่ไวไม่ได้เป็นหนี้ด้วยนะ
ใช่ เขาจะโทรมาถามไว้ว่าแต่มีพี่เออประมาณสองสามคนทักหาคือเราอะเราไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียแต่เราอยากช่วยแอนนาในการหาเงิน
ตอนนี้ใครอยู่ข้างตัวเรากลายเป็นโดนทวงหนี้ไปด้วยนะ
แล้วก็จะบอกว่าช่วยตามให้หน่อยช่วยตามให้หน่อยเพราะว่ามันถึงชีวิตเลยนะนี่คือเรื่องของชีวิตคนเลยนะทำไมถึงใจร้ายใจดำเราก็บอกว่าตรง part นั้นน่ะเราเราเราตามแอนนาได้นะแต่เราก็เราทำได้แค่นั้นจริงๆเพราะสุดท้ายแล้วเราก็ณวันที่เหตุเกิดเหตุการณ์นะไม่ใช่ว่าเราตัดความรับผิดชอบหรืออะไรทั้งนั้นเพียงแต่ว่าณวันที่เกิดเหตุอ่ะเราไม่ได้อยู่กับแอนนานะเพื่อที่วันที่เกิดเหตุเพราะว่าเราเข้ามาในชีวิตแอนนาประมาณมาช่วยแอนนาขายของประมาณกุมประมาณกุมภาใช่
ช่วงหลัง เขามาช่วยช่วยช่วงที่มีมีปัญหาแล้วล่ะ
ตอนนั้นอะวายังไม่รู้เลยว่าว่ามีปัญหาอะไรบ้างแต่มันมีปัญหาประมาณสักเดือนเมษาที่เราปักตะกงปักตะกร้าอะไรอย่างงี้ที่บอกว่ามันหมุนเงินไม่ทันอะไรอะแต่แอนนาจะเป็นคนหนึ่งที่แบบ ไม่ว่าจะเกิดอะไรเนี่ยแอนนาจะไม่ค่อยบอกใครถึงไว้มีวันหนึ่งไว้ถึงบอกแอนนาว่าแอนนารู้ไหมว่าวันเนี้ยแม่น่ะไว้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 คือแอนนาจะเรียกไว้ว่าแม่บอกแม่เนี่ยรู้น้อยกว่าคนในโซเชียลอีกนางก็ถามว่ายังไงนะบอกว่าเราอ่ะเป็นคนที่แบบว่าในโซเชียลอ่ะเขารู้หมดแล้วว่าแอนนา เป็นหนี้เท่าไหร่อะไรยังไงเราก็บอกว่าแต่แอนนาไม่เคยบอกเราไม่เคยบอกเราว่าแอนนาเป็นหนี้เท่าไหร่ติดเท่าไหร่อยู่อะไรแอนนาไม่เคยพูดสิ่งที่เราทำได้กับแอนนาคือ เราให้กำลังใจนางคอยอยู่ข้างนางคอยช่วยนางขายของเราทำได้แค่นั้นใช่
อ่ะสุดท้ายแล้วอยากให้พี่แอนนาให้ความมั่นใจกับลูกหนี้ทุกคนหน่อยว่าพี่จะหาเงินมาใช้แน่นอนไม่หนีไม่หายไปไหนแน่นอน
อืม
กรณีเดียวที่แอนนาจะไม่ใช้นี่คือแอนนาตายค่ะ แค่นั้นเลย
แต่แต่ทุกวันนี้นะคะก็ไม่ได้มีความคิดตรงนั้นแล้วเนาะ
ไม่มีความคิดแล้ว
เออใช่ต้องบอกต้องบอกขอให้ความพูดความเชื่อมั่นเนาะลูกเนาะ
ไม่ คือโปรดเชื่อมั่นเลยว่ากรณีเดียวที่แอนนาจะไม่สามารถใช้นี่ได้คือแอนนาตาย
อืม อืม
ดังนั้นถ้าวันนี้แอนนายังมีลมหายใจยังยืนอยู่ยังมีชีวิตยังมีสองมือแอนนาก็ขายของทุกวันน่ะ
อืม
ขนาดงานที่มันเจ็บอ่ะ แอนนาก็ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะงานรับรีวิวศัลยกรรมอ่ะคือตอนนี้ในโลกโซเชียลโดนด่าเยอะมากเลยนะว่าอะไรรู้ปะ เป็นหนี้เขาแต่ไปศัลยกรรมทุกวันเลยหน้าบวมรายเดือน เขาไม่รู้จริงๆอ่ะว่าเราอ่ะไปรับงานรีวิวศัลยกรรม
อืม
วันนี้ยังพูดอยู่เลยคลินิกอะไรนะแม่ เจ้าของสปอนเซอร์อะไรนะฮะที่เนี้ยเซนจูรี่เลยถามเลยว่าเซนจูรี่เขาขาดสปอนเซอร์หรือเขาขาดพรีเซนเตอร์หรือเปล่าพร้อมเป็นพรีเซนเตอร์ให้เซนจูรี่นะคะถ้าเขาจ้าง
โอเคโอเคพอแล้ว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 
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปเดี๋ยวพานางเข้าไปข้างใน ไปพี่วาย